สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนก็กลับมาเจอเจนอีกแล้วนะคะแต่วันนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นวันแม่นะคะเจนก็เลยไม่ได้มาคนเดียวนะคะเจนก็เลยพาคุณแม่มาด้วย
ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> เขินนะคะคุณแม่เขินกล้องเพราะว่าไม่เคยออกหน้ากล้องมาก่อนวันนี้ก็เลยอาจจะแบบเขินๆนิดนึงแต่วันนี้นะคะเจนไม่ได้มาสอนแต่งหน้าค่ะเพราะว่าคุณแม่เนี่ยไม่ได้ถนัดกับการแต่งหน้าเท่าไหร่ใช่ไหมแม่
ใช่
แม่ก็แบบแม่เป็น professional ทางการทำขนมเค้กนะคะเจนกับแม่ก็เลยจะมาทำขนมเค้กให้เพื่อนดูกันวันนี้เราทำเค้กอะไรแม่
เอ่อทำเค้กที่ง่ายๆนะคะที่ทุกคนทำได้ก็คือเค้กกล้วยหอมนะคะส่วนผสมของมันก็จะมีแป้งนะคะอยู่ที่
อ่าแป้ง
หกร้อยกรัมนะคะเกลือเกลืออันนี้นะคะซึ่งเราจะใช้ประมาณสองช้อนชา
ค่ะสองชา
นะดูแบบช้อนมา
อ่าเดี๋ยวหนูหยิบช้อน
แล้วเราก็จะลงไปในส่วนผสมของ
ไหนว่าสองช้อน
เอ่อ
<laughs> เป็นคนไม่ได้เก่งการนั่งทำอาหารนะคะต้องบอกไว้ก่อนเลยคือคุณแม่นี่โปรมากนะคะตอนเด็กๆเนี่ยคุณแม่ชอบทำขนมให้กินตลอดเลยช่วงช่วงวันเกิดเนี่ยก็คือไม่เคยได้ไปซื้อเลยเค้กเนี่ยคือคุณแม่ทำให้กินกับน้องชายตลอดเลยก็คือจะมีเค้กเลิศหรูใช่ไหมแม่ไหนโมเขาหน่อยเร็ว
เค้กช็อกโกแลตนะคะแล้วเค้กคุกกี้พวกเค้กเอ่อชีสเค้กหรืออะไรพวกนี้นะคะก็จะทำ
คือ ใช่แล้วแม่ทำเวอร์มากเลยนะแม่จะทำเป็นตัวไดโนเสาร์เป็นตัวสามมิติ three dimensional เลย
อันนั้นต้องมีเวลาค่ะอันนี้นี่อันนี้นี่เอาแบบ
ต้องมีเวลา
basic ง่ายๆก็แล้วกันนะคะอันนี้เราก็จะใส่เกลือไว้ในแป้งนะคะ
<laughs> อ่าฮะโอเคค่ะ
แล้วก็จะมีผงฟูนะคะผงฟู
ผงฟู
เอ่ออยู่ที่สองช้อนครึ่งนะคะแล้วก็โซดานะคะแล้วก็ใส่ลงไปในแป้ง
อ่าฮะ โอเค
โอเคเสร็จแล้วเราก็
ทำอะไรบ้างเนี่ยทาย
อ่าก็จะมาคนแป้งก่อนคนเพื่อให้มันเข้ากันแล้วก็เดี๋ยวก็จะร่อนนะคะ
แม่จะไม่ให้หนูคนบ้างเลยเหรอ เทลงไปเลยใช่ไหมแม่
อืม
คุณแม่จะไม่ให้หนูช่วยเลยใช่ไหมแม่จะไม่ให้หนูทำเลยแม่ในขณะที่แม่ร่อนแป้งอยู่เนี่ยเพื่อนๆทางบ้านเนี่ยเขามีคำถามจะมาถามคุณแม่แอบลงรูปแม่ไปเขาบอกว่าเฮ้ยคุณแม่หน้าใสมากคุณแม่อายุเท่าไหร่เอ่ย
คุณแม่นะคะจะใกล้
บอกได้หรือเปล่า
จะใกล้หกสิบแล้วนะ
<laughs> ขี้โม้มากเลยอายุเท่าไหร่เอาดีๆ
เอ่อห้าสิบห้าสิบเจ็ดอะค่ะ
ห้าสิบเจ็ดแต่แบบผิวคุณแม่เหมือนอายุสามสิบแม่มีเคล็ดลับอะไรไหมในการดูแลผิวพรรณไหนบอกก่อนเลย
เคล็ดลับเลยคะก็ไม่ได้มีอะไร
มีไหม เกิดมาสวยว่างั้น
เออเกิดมาโชคดี
เกิดมาโชคดี
มาโชคดีเพราะว่าเป็นคนจีนนะคะก็เลยได้ผิวพรรณมาจากคนจีนนะคะก็เลยอาจจะขาวแล้วก็โอเค
<laughs> คุณแม่แบบมั่นใจมากเกิดมาสวยอยู่แล้ว
ของแห้งเนี่ยลงไปนะคะนะไปเตรียมเตาให้ให้มีอุณหภูมิที่คือเรียกง่ายคือเรียกว่า
ค่ะ
preheat เรียกอะไร
preheat
เขาไม่ใช่
ไม่เป็นไร preheat เราเราเป็นช่องอินเตอร์ไงแม่เราเป็นช่องก่อนตอนนี้นะคะเจนได้ไป
โอเค
preheat เอ่อเตาไว้ก่อนก็คือการอุ่นเตานะคะประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ฟาเรนไฮต์แล้วเราก็เตรียมของแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราจะมาเตรียมของเหลวกัน
ใช่
อ่ามีอะไรบ้างแม่
ก็จะมีนมข้นจืดนี่สองร้อยห้าสิบน้ำมะนาวอยู่สองช้อนโต๊ะเราเอาน้ำมะนาวเนี่ยเทลงไปนี้เพื่อให้มันเป็นโยเกิร์ตเลยนะคะ
เทลงไปเลย อ่ะพักไว้ก่อนนะคะ
พักไว้ก่อน ตอนนี้เราก็จะมาทำกล้วยกล้วยนี่เราใช้อยู่ที่หกร้อยกรัม
อ่า โอเคเราก็จะมา
ตอนนี้เราก็จะมาปั่นกล้วย
ปั่นกล้วย
นะคะ
น้องเอมี่กับ น้องไอมาโอมี่เนี่ยถามว่า พี่เจนเริ่มสนใจการแต่งหน้าตอนไหนแล้วคุณแม่ได้เป็นแบบของพี่เจนบ้างหรือเปล่า
เจนเริ่มสนใจแต่งหน้าเนี่ยตั้งตั้งแต่ตอนรู้สึกจะเข้ามหาลัยนะ
ตอนไหนนะตอนปีหนึ่งวะ เออตอนปีหนึ่ง
ประมาณนั้นแต่ว่าถามว่าคุณแม่เคยเป็นเอ่อแบบไหมไม่เคย
แม่กล้องนี้เลย please กล้องนี้แม่เอาแม่ไม่เคยเป็นแบบเลยเพราะอะไรรู้ไหม
<laughs> ของนี้ ไม่เคยเป็นแบบเพราะว่าเพราะว่าหนึ่งอาจจะเป็นคนที่ไม่ไม่ได้ไปไหนเท่าไหร่นะคะแล้วก็ไม่ค่อยได้แต่งตัวเท่าไหร่และอีกอย่างหนึ่งก็คือขี้เกียจจะทะเลาะ
เพราะแม่ เครียดเลยตอนนี้เราก็ได้กล้วยเรียบร้อยแล้วนะคะกล้วยอ่ะแม่คำถามนี้เด็ดมากเขาถามมาว่าคุณพันช์นะคะถามว่าคุณแม่ได้คาดหวังอะไรกับน้องเจนบ้างไหมตอนที่เขาเกิดมาเนี่ย
ตอนนี้ ตอนที่ตอนตอนเล็กๆเนี่ยไม่เคยคาดหวังนะเพราะว่าขอให้มันรอด <laughs> เพราะว่าบังเอิญว่าน้องเจนเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยเขามีโอกาสที่จะออกมาดูโลกได้ตลอดเวลาเพราะว่าน้องเจนเนี่ยเขาออกเกิดมาเนี่ยก่อนกำหนดนะเพราะว่าทุกเดือนเนี่ยเราจะต้องประคับประคมเขาเรียกประ
ขอให้มันรอดก็รอดแล้ว ประคองท้อง
ประคองตลอดเวลาว่าให้เขาอยู่กับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้รอดก็รู้สึกว่า
เออ
มี
เอาแบบตอนที่มันคลอดมาแล้วแม่ไม่ตอนที่มันอยู่ในท้องเอาเอาที่มันคลอดออกมาแล้ว
เอ่อเด็กๆคาดหวัง
คาดหวังอะไรกับมันไหมมันจะเป็นด็อกเตอร์แพทย์หญิงสรยา
ไม่เคยคาดหวังอะไรกับลูกนะคะเพียงแต่ว่าเราก็ถ้าเกิดเขาเป็นคนที่โอเค รับผิดชอบตัวเองในสิ่งที่เวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็แสดงตัวเขาว่าเขาเป็นคนรับผิดชอบตัวเองก็ถือว่าใช้ได้
เกิดมาก็ก็อย่างนั้นอย่างนั้นอ่ะก็คือยังไงก็ได้คือมีคนถามมาเยอะมากเรื่องเนี้ยคุณนัชชาคุณสุธิยา และอีกหลายๆคนเลยเนี่ยถามมาว่าอยากถามว่าตอนเด็กๆเนี่ยน้องเจนเลี้ยงง่ายไหมมีดื้อหรือซนบ้างไหมคะคุณแม่มีวีรกรรมอะไรเด็ดๆมาเล่าให้ฟังบ้างหรือเปล่าอืม
ความดื้อเนี่ยดื้อมากเลยแหละเด็กๆนี่เรื่องมากดื้อมาก
ดื้อมาก เรื่องระดับไหนดีกว่า
ดื้อระดับที่ว่า ไม่มีใครอยากจะเอา <laughs> ดื้อมากดื้อสุดๆจนว่าเออเขาทะเลาะกับน้องเขานั่นแหละแล้วเสร็จแล้วก็ขี้มูกขี้ตาเนี่ยร้องไห้น้ำตาน้ำมูกน้ำตาไหลเราก็เอาผ้าไปเช็ดปรากฏว่าผ้าไปเช็ดแกก็ยังรู้สึกอารมณ์ไม่ดีแกก็สั่งขี้มูกมาอีกก็เช็ดอีก
จะมีน้องชายหนึ่งคน คือคือต้องบอกก่อนว่าแม่เป็นคนสะอาดมากคือแม่ล้างหน้าคือหน้าเจนตัวมันตอนกี่ขวบแม่แบบเด็กๆอ่ะตัวเล็กๆเออสามขวบตัวแค่เนี้ยแต่แม่ล้างหน้าแบบหน้าไอ้หน้าเล็กๆนั่นล้างประมาณเป็นครึ่งชั่วโมงเลยเจนก็แบบหงุดหงิดไม่ไหวละก็เลยประชดแม่
สามขวบ โมเกินไปครึ่งชั่วโมง
ก็เลย ก็เลยเอาขี้ขี้มูกป้ายหน้าทีนึง
ให้ได้แค่นี้แล้วก็ให้พี่เลี้ยงเนี่ยเอาผ้าเช็ดอีกเขาก็ไม่ยอมให้พี่เลี้ยงเช็ด
ไม่ไหวครั้งนี้ครั้งนี้ก็เลยไม่ไหวละครั้งนี้ก็เลยทั้งน้ำลายทั้งขี้มูกป้ายทั้งหน้าทั้งตัวไปเลยทีนี้เอาประชดเต็มที่แล้วแม่ทำไง
เออ แม่ก็เลยก็เลยแบบว่าในเมื่อมันไม่ยอมเช็ดหน้านั้นก็เลยกดหน้าลงในขันน้ำซะ
คือแม่โหดมากแม่จับเจนกดน้ำตอนที่เจนอายุแค่สามขวบเท่านั้นแม่คิดอะไรอยู่
จะได้ล้างหน้าให้เขาไงฮะไม่ได้ว่าคิดอะไรอยู่แต่ไม่ใช่ว่ากดหน้าธรรมดา
เกือบตายเกือบตายเอาเลยตอนนั้นเกือบตาย
ไม่มีหรอกเกือบตายก็ไม่มาเป็นแบบนี้หรอกตอนนี้ก็คือว่าส่วนผสมเมื่อกี้นี่เราร่อนแป้งแล้วก็เทใส่ใน
โอเค อ่าค่ะ
โถนะ
ใส่น้ำตาลลงมานะคะน้ำตาล
เราต้องใช้พายคน
โอเคใช้พายคนเย่ได้คนแล้ว แม่ไม่ไว้ใจใส่เนยใส่เลยใช่ไหม
ใส่เลยทั้งหมดเนยนี่เราจะใช้อยู่ที่
เท่าไหร่นะจำไม่ได้
สามร้อย
หกสิบเอาผ้ามาคลุมนะคะระวังเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ฟุ้งไปหมดเลยพวกแป้งพวกอะไรเริ่มจากความเร็วที่ต่ำก่อน พอมันเริ่มผสมดีแล้วค่อยเริ่มสูงเพราะว่าถ้าเกิดสูงไปทีเดียวเนี่ยแป้งมันจะฟุ้งกระจายเต็มห้องเลยนะคะ
เม็ดทราย
ผสมที่เป็นพวกเม็ดทรายเรียบร้อยแล้วนะเจนก็จะเริ่มใส่ของเหลวค่ะก็คือกล้วยเลย
เริ่มใส่กล้วยปั่นค่ะ
ใส่กล้วยปั่นลงไปนะคะใส่ให้หมดเลย ว้าว อุ้ยดูเป็นแบบน่ากินแล้วอะ ทำไปเช็ดไปเป็นคนสะอาดนะคะ ทำไปต้องเช็ดไป
อ๋อเมื่อกี้นี่เราใส่วานิลลาป่ะเนี่ย
ไอ้อะอะไร เอายางยางลืมลืมช้อนแม่ช้อนอะไร
ก็ประมาณสักสองช้อน
สองช้อนชานะคะสอง
กลัว
ว้าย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 
ปอด อย่าเพิ่งกลัว
ว้าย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 ค่อยๆระวังนะเมื่อกี้ก็ใส่ไข่ไปทั้งหมดหกฟองนะคะเริ่มฟูแล้ว
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็ต้องใส่นม
ทำบ้าง ไม่ได้ทำเลย
ระวังหก
ว้าย
เฮ้ย
เออหกหมดเลยหกหมดเลย
อ่ะ
ได้แล้วนะคะก็ประมาณนี้ แม่มีเรื่องอะไรอีกไหมที่ดื้อๆมีไหมหรือไม่มีแล้วเป็นเด็กดี
นี่อะไรนะ ดื้ออ่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวขอแป๊บนึงเพราะตอนนี้กำลังไม่มีสมาธิเดี๋ยวก็
ไม่มีสมาธิ multitask ไม่ได้
เดี๋ยวก็จะงงไงว่าใส่อะไรสักไป
เทประมาณไหนอ่ะ
ถ้าต้องการให้มันสูงสูงก็ใส่เยอะๆเพราะว่าจะให้มันล้นแบบ
อืม
ล้นๆนะนะ
เราต้องรีบใส่ใช่ไหมแม่เพราะว่าถ้าเราไม่รีบใส่เนี่ย
เพราะว่าส่วนผสมมันผสมแล้วจะทิ้งไว้นานไม่ได้มันจะมันจะ
อืมมันจะฟู
มันจะยุบตัว
เอามันจะยุบเหรอ <laughs> ตายแล้วไม่มีความรู้เรื่องเค้กเลยชาวาดีถามแม่ว่าคุณแม่มีหลักการเลี้ยงลูกยังไงคะให้น้องเจนเป็นเด็กน่ารักเป็นเด็กอารมณ์ขันและในขณะเดียวกันมีความมั่นใจและกล้าคิดกล้าทำค่ะนี่ให้เครดิตนะเนี่ยเขาเห็นหนูเป็นคนอารมณ์ดีแม่เร็วแม่มีเคล็ดลับอะไรในการเลี้ยงดูหนู
เคล็ดลับในการเลี้ยงดูตายแล้ว
ป๊าป๊าแม่คิดไม่ออก ป๊าป๊าช่วยแม่คิดเร็ว
จับกดน้ำเนี่ย
จับกดน้ำเทตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเทใส่เออแม่พิมพ์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปเข้าเตาอบนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเมาท์มอยกันใหม่โอเคไปเข้าเตาอบอันนี้เราก็ไปเข้าเตาอบอยู่นะคะต้องกี่นาทีแม่
ถ้าเป็นคัพเค้กนี่ก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
อืมแล้วอุณหภูมิเท่าไหร่
ก็ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ
โอเคค่ะโอเคแม่กลับมาเมาท์มอยกันกลับมาคำถามเดิมนะคะที่เมื่อกี้ถามไว้ว่าคุณแม่มีหลักการอะไรในการเลี้ยงดูหนูหรือเปล่าทำยังไงให้เป็นเด็กมีความกล้าหาญแล้วก็เป็นคนอารมณ์ดีขนาดนี้
เลี้ยงดูเนี่ยมีหลักการอะไรก็ไม่ได้มีหลักการอะไรคือปล่อยให้เขาว่าเป็นตัวของเขาเองเนี่ยมากที่สุดแต่เผอิญว่าเขาอาจจะมีส่วนที่
อ่าฮะ
ส่วนที่
พูดดีๆนะแม่พูดดี
<laughs> เอางี้ดีกว่าคือตั้งแต่เล็กๆเนี่ยเราจะให้เขาเนี่ยทำอะไรเนี่ยที่เขาอยากจะลองทำเนี่ยเสมอมาเนี่ยอย่างเช่นว่าเขานึกว่าเขาอยากจะไปเล่นกีตาร์เขาก็ไปซื้อกีตาร์ไปเรียนของเขาก็ให้เขาเรียนไปแต่พอเขารู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่เขาก็จะเลิกเขาจะเป็นแบบนี้อยู่ประจำ
ข้อดีหรือข้อเสียวเนี่ย
ข้อดีของเขาคือว่าได้ลองแล้วก็ได้รู้ว่าตัวเองชอบอะไรและไม่ชอบอะไร
อ่า แต่ก่อนเป็นนักกีฬาเป็นนักบาสมาก่อนเป็นวงโยธวาทิตเล่นทรัมเป็ตเล่นกีตาร์เล่นเบสเป็นวงเล่นทุกอย่าง
ใช่ ใช่ เล่นทุกอย่าง เออเขาจะเป็นอย่างนี้
จนพอจะวาดรูปได้ยังไง
ตอนเล็กๆเนี่ยเราจะมีกิจกรรมกันก่อนนอนเนี่ยก็คือพาเขาเอ่อเล่านิทานกันแล้วเสร็จแล้วเขาจะมีน้องชายอีกคนหนึ่งพอฟังฟังนิทานเสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็ให้
น้องชายมา
จับใจความของนิทานแล้วก็เขียนมาเป็นรูปภาพแล้วกันแล้วปรากฏว่าเจเจเนี่ย รูปภาพในช่วงแรกๆเขานี่นะจะแบบสู้น้องเขาไม่ได้
เออโกรธแค้น
แล้วก็จะมาโห กดแล้วเขาก็เอากระดาษวาดของเขาเนี่ยขยำทิ้งหมดแต่ของน้องของน้องเขาจะเหลือของน้องเขาจะเก็บเอาไว้แต่ว่าของเจนเนี่ย
ทำลาย ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจว่าต้องเอาชนะมันให้ได้โตขึ้นมาก็เลยไปเรียนวาดรูป
ใช่ พอโตพอเขาก็ทำเซอร์ไพรส์เพราะว่าเขา
เออจนได้รางวัล
ได้รางวัลก่อนน้องเขาอีก
เออได้รางวัลเหรียญเงิน
ซึ่งอันเนี้ยมันแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยมีความพยายามความพยายามและความมุ่งมั่นมากที่ว่าจะเอาจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็
ความพยายามอ่า ถึงจะ เป็นอารมณ์ร้อนหน่อยแต่ก็
ก็อยากจะเอาชนะอะไรหรือว่าอยากจะได้อะไรให้สำเร็จตัวเองก็จะมีความพยายามมาก
อ่าตอนตอนที่หนูอยากจะเริ่มแต่งหน้านี่แม่ยังไงแม่ช่วยยังไงหรือเปล่าไร้สาระหรือเปล่า
จะแบบ เราก็ไม่ได้คิดว่าเป็นไร้สาระหรอกเพราะว่าเขาเริ่มแต่งหน้าเนี่ยเราก็คิดว่ามันก็เป็นศิลปะนะเพราะว่าเขาเรียนสถาปัตย์ด้วยเราคิดว่าเออมันเรียนแต่งหน้าอาจจะมีทฤษฎีสีสันก็มานี่คือความคิดของเรานะก็ไม่รู้เขาไปฝึกมาจากไหนนะอาจจะฝึกจากด้วยตัวเขาเองแล้วก็เขาก็มีไปรับจ็อบก็ยังแปลกใจอยู่ๆเขาก็บอกว่าวันนี้จะไปแต่งหน้านะแล้วก็ รับปริญญานี่ก็ปรากฏว่าจะต้องไปตั้งแต่เช้า
ใช่ตีสองตีสาม
ตีสองตีสามเนี่ยแล้วก็เออไปแต่งหน้าแล้วก็อ่ะก็
แม่ก็เป็นห่วง
ก็ก็ต้องขับรถไปส่ง
ใช่แม่ขับรถไปส่ง
ขับรถไปส่งขับรถไปส่งว่าเออเขาแต่งหน้าเสร็จ
ช่างแต่งหน้าเก๋มากช่างแต่งหน้ามีคนขับรถคุณแม่ขับรถไปส่งแต่งหน้าให้เขาเสร็จก็ขึ้นรถกลับบ้านกับแม่
แต่ว่าตอนนั้นตอนนั้นได้เท่าไหร่ห้าร้อย
เออได้น้อยมากช่วงแรกๆทำแบบไม่เอากำไรอ่ะคือทำแบบอยากฝึกฝีมือไง
เออเขาอยากจะฝึกฝีมือเราก็เราก็มีเออเราก็ทำได้ก็คือไปไปไปเป็นเพื่อนเขานะแล้วก็เป็นช่วงต้นๆเนี่ยแล้วก็พัดตอนหลังเขาก็ก็ทำของเขาเอง
ใช่ช่วงแรกๆก็คือแม่ support เออปีสองปีสามก็เริ่ม
แล้วก็ก็ก็เขาขับรถได้ก็เขาก็ไปของเขาเองล่ะ
อ่า
ตอนหลังจากนั้นก็เป็นอย่างนั้น
แม่เป็นคนปล่อยแม่เป็นคนค่อนข้างจะปล่อย
คือเป็นคนที่จะปล่อยให้เขาคิดของเขาเองว่าเขาควรเอ่ออยากจะทำอะไรเขาก็ทำ
อืม จริงๆแล้วเนี่ยหนูว่าหนูโชคดีที่มีแม่เป็นแม่นะเพราะว่าถ้าเพราะว่าถ้าเป็นแม่คนอื่นเขาอาจจะแบบให้ลูกอยู่ในกรอบปะเป็นนิสัยแบบว่าเรียบร้อยต้องตีคิมต้องเล่นดนตรีต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูว่าแม่ปล่อยให้หนูเป็นเป็นอะไรก็ได้หนูเลยมีคนเป็นคนที่มี character strong ขนาดนี้เพราะว่าแม่ปล่อยให้เป็นอะไรก็ได้
ใช่ ตัวอย่างอันหนึ่งที่คิดว่าไว้ใจเขาได้นี่ที่ขอเล่าแล้วเพราะซึ่งเขาอาจจะไม่รู้ก็คือว่า
อ่ะอ่ะอ่ะเรา
ตอนที่เขารู้สึกจะประมาณสิบหกใช่ไหมที่ไปเรียนไปเรียนอเมริกานี่สิบหกป่ะ
อ่ะฮะสิบหก อ๋ออ่ะฮะสิบหก
ไปเอ่อติดพายุหิมะหรือเปล่า
เออพายุหิมะที่นู่น
พายุหิมะแล้วก็ปรากฏว่าเดินทางต่อไม่ได้สิ่งที่เขาแก้ไขได้ก็คือว่าเขา
ไปอเมริกามา
โทรศัพท์ที่จริงโทรศัพท์ที่อเมริกาเนี่ยโทรศัพท์ฐานะนี่ค่อนข้างจะลำบากนะ
อืมเพราะว่ามันจะมีมันจะมีรหัสก่อนหน้าแบบว่าเป็น state เป็น
เด็กก็ไม่เป็น ใช่วันนี้เขาเขาเขาเพิ่งจะอายุแค่สิบหกเข้าไปเนี่ยแล้วก็ปรากฏว่าแล้วพออ้าวแล้วเขาแก้สถานการณ์ยังไงเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขา
เป็นประเทศเป็นอะไรเงี้ย คือกลัวมากนะคือกลัวมาก
เออเขาก็บอกว่าคนอยู่ข้างๆเนี่ยเขาไปขอยืมโทรศัพท์ใช้
เออ
เพื่อที่จะโทรไปหา host เขา
ใช่คือภาษาอังกฤษ
แล้วก็เออแล้วก็ปรากฏว่า host เขาก็เป็นคนใจดีมากเลยก็อุตส่าห์
ขับรถมารับเพราะว่าเครื่องบินขึ้นไม่ได้ก็เลยขับรถมารับแทน
ขับรถมารับ ใช่แต่ว่าของเถิงเนี่ยมันอยู่ในเครื่องบินเรียบร้อยแล้วที่เธอไม่ได้ลืมอย่างหนึ่งเนี่ยที่ฉันคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีของเธอก็คืออะไรที่เธอไม่เคยพูดให้เธอฟัง
คือ คือ
ปกติแล้วนี่ที่อเมริกาเนี่ยเวลาโหลดของเนี่ยจะต้องเสียเงินในการโหลดกระเป๋าซึ่งเขาก็ไม่ลืมที่จะไปขอ
อ่ะฮะ
refund ค่าค่าโหลด
อ๋อ
ใช่ไหมนี่ก็สิ่งที่ว่าเขารับผิดชอบนะเพราะว่าพาอายุ
ฉลาดฉลาด
ขนาดอายุแค่สิบหกเนี่ยได้แก้ไขสถานการณ์ที่ว่าตัวเองติดพายุหิมะแล้วเราทำยังไงและของที่โหลดเข้าไปแล้วในเครื่อง เราเอาออกไม่ได้แต่เราเสียเงินไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องรักษาสิทธิของเราแล้วเขาก็ไปขอ
อืมใช่
refund ซึ่งซึ่งเด็กขนาดนี้ไม่น่าจะทำได้ในความรู้สึกไอ้นั่นก็เป็นตัวอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเออเด็กเนี่ยมันสามารถช่วยตัวเองเขาได้แล้วเขามีความคิดที่จะแก้ไขสถานการณ์อะไรได้ค่อนข้างดีอันนี้ก็คือคือคือทำให้เราวางใจ
น้ำตาจะไหล โอเคไปดูเค้กแป๊บนึงนะคะแล้วเดี๋ยวดูเค้กก่อนโอเคเดี๋ยวไปดูเค้กแล้วเดี๋ยวเจอคำถามสุดท้ายละเต้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเค้กฟูน่าทานมากเลยอันนี้อบประมาณกี่นาทีนะแม่
ยี่สิบนะคะยี่สิบนาทีถึงยี่สิบห้านาทีนะยี่สิบ
เออ น่ากินมากเลยโอเคแม่มาถึงคำถามสุดท้าย คุณนิธิวัฒน์ถามว่าคุณแม่ภูมิใจในตัวลูกสาวไหมในปัจจุบันตอนเนี้ย
อืม ใจใน ปัจจุบันนี้ล่ะเมื่อวันก่อนเนี่ยเห็นเจนอยู่ในโทรทัศน์เนี่ยใน
ปัจจุบัน
YouTube เนี่ย
อ่ะฮะ
แล้วพ่อเธอก็เห็นด้วย
อ๋อเหรออ่ะฮะ
ป้าป้าบอกว่าป้าป้าเห็นปุ๊บป้าป้าก็พูด เจนนี่นะมันเก่งนะเก่งกับเราสองคนนี่อีกนะ นี่พ่อเธอก็พูดนะแต่ว่า
แม่จะร้องไห้แล้ว
ถ้าถามว่าแม่ภูมิใจไหมแม่ก็จะขอบอกว่าในชีวิตเนี่ยนะ เกิดมาเนี่ย เอ่อมีความภูมิใจและมีความดีใจอยู่สองอย่างคือ การที่เราเนี่ย ได้เป็น ลูกของแม่ที่ดีอย่างคุณยายของเจน
อาม่า
แล้วก็ใช่อาม่าเธอเป็นคนที่ดีมากไม่เคยที่จะด่าคนหรือว่าว่าคนเลยจะให้กำลังใจคนตลอดมาซึ่งส่วนนี้แม่ทำไม่เป็นต้องบอกแม่ทำไม่เป็นเรื่องการให้กำลังใจแต่แม่จะให้เราลองผิดลองผิดลองถูกด้วยตัวเราเองแล้วเราก็เพียงแต่ว่าคอยดูอยู่ข้างๆ แต่แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่มีความรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจอีกสิ่งหนึ่งก็คือการที่เราได้มีลูกที่ดีๆ ลูกดี
ร้องไห้ตาม
ลูกดีอย่างเธอแล้วก็อย่างน้องเธอ นะก็คือสิ่งที่พี่เป็นเป็นสิ่งที่ภูมิใจสุดในชีวิตก็จะมี แบบนี้แหละ
โอ้ แม่ดราม่าหนักมากดราม่าหนักเหลือเกินโอเค วันนี้ก็ สรุปใช่ไหมเออสนุกนะสนุกมาก
สรุปสรุปแล้วก็ สรุปแล้วก็วันนี้ก็คือว่าขนมเนี่ยก็เสร็จแล้วอาจจะ
ก็เดี๋ยวเอาไป
อาจจะอาจจะ
น่ากิน
น่ากินหรือไม่น่ากินก็ไม่รู้นะแต่ว่าแต่แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าอันนี้เป็นตำนานเลยเพราะว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคนทำขนมเค้กเนี่ย
ไม่รู้เอามาลองชิมกันไหม
ขนมเค้กกล้วยหอมเนี่ยเป็นอันแรกนี่มา
อืม แม่นิ่มนิ่ม นิ่มนิ่มมาก
เนื้อเนื้อละเอียดมาก
โอเคค่ะวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วแม่
อ่า
บอกบ๊ายบายทุกคนเร็ว
อ่าบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
บอกทุกคนว่าบอกทุกคนว่ากดมาไลค์คลิปนี้กันเยอะๆกดไลค์กันเยอะๆ
ค่ะก็ช่วยมากดไลค์ให้เจนนะ
เอาเยอะ
นะเยอะๆหน่อยนะคะแล้วก็ ถ้ามีโอกาสสำคัญสำคัญอีกนะ
เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกเย้
อาจจะเชิญ คราวหน้าอาจจะเป็นสูตรขนมที่ที่ที่อาจจะ advance มากกว่านี้เพราะคราวนี้มันจะ
โอเค
basic เกินเหตุนะคะเดี๋ยวคราวหน้านะโอเค
โอเคค่ะ ครั้งหน้าเดี๋ยวเจอกันค่ะบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
สุขสันต์วันแม่
นะสุขสันต์วันแม่
บ๊ายบาย